สวัสดีค่ะ พวกเราหมู่วัว ขอนำเสนอการหุงข้าวด้วยถุงพลาสติก เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกตวงข้าว และเทข้าวลงในถุงพลาสติก จากนั้นเทน้ำสะอาดลงในถุงให้ท่วมข้าวสาร นำหนังยางมารัดให้แน่น ขั้นตอนต่อมาใช้ไม้แหลมเจาะรูเพื่อระบายอากาศ ขั้นตอนต่อมาให้นำถุงพลาสติกมาครอบถุงข้าวนะคะ แล้วก็เทน้ำใส่ให้ท่วม ขั้นตอนต่อไปนี้สำคัญมาก ให้นำหนังยางมารัดถุงพลาสติกด้านนอกให้แน่นที่สุด จากนั้นนำถุงข้าวไปใส่ในหม้อ เทน้ำใส่ในหม้อให้ปริมาณท่วมถุงข้าว ปิดฝาหม้อและรอดูจนน้ำเดือด
ชอบมากเลยไก่ทอดน้ำปลา
จากนั้นก็ตรวจสอบดูความเรียบร้อย และดูว่าข้าวที่เราหุงนั้นสุกหรือยังค่ะ เมื่อสังเกตว่าข้าวสุกดีแล้ว ให้แกะข้าวออกจากถุงพลาสติกและตรวจสอบดูอีกครั้งค่ะ ผลปรากฏว่าข้าวที่หุงด้วยถุงพลาสติกนั้นสุกพร้อมรับประทานค่ะ
ยอดเลยค่ะ ทีนี้เลยค่ะ ถ้าผัดผักจืดเค็มยังไงอย่าโทษนะคะ เราฟ้าวมากเลย
หมู่วัว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอการหุงข้าวด้วยถุงพลาสติก ขอบคุณมากค่ะ